ชายเย็นไหม เดี๋ยวนี้สีอะไรเนี่ย สีมั่วไปหมดเลย ไหนเทาชมพู ไหนชายเย็น ไหนเผือกก็ไม่เผือก ตัวอะไรเนี่ย สีมั่วไปหมดเลย ผัดขนไปผัดขนมา ไหนร้องที่ร้องที่ ร้องดิร้องเสียงแหลมๆเร็ว เร็ว วิดวิวเร็ว วิววิววิดวิด ไม่ร้อง แม่ถ่ายคลิปปลาวาฬขยับหน่อยเร็ว เร็วขยับหน่อย แม่ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล แม่ถ่ายคลิปนะนี่ อืม ปลาวาฬชอบนอนในมือไงเหมือนตอนเด็กๆไงลูก นอนในมือเหมือนตอนเด็กๆไง อืมชอบนอนในมือไม่ใช่เหรอเนี่ยนอนในมือนี่ อืม เร็วขยับหน่อยเร็ว เร็วดิ้นเร็ว ดิ้นเร็วลูก ทางนี้ หัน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  อืม